น่ารักน่าลุ้น ส่องหนุ่มตี๋ที่ลงรูปคู่โอ๋ภัคจีรา หล่อขาวสูงเพอร์เฟค เล่นเอาฮือฮาไม่น้อย มีหนุ่มหล่อลุคโอป้าคนหนึ่ง ลงภาพคู่กับสาวคนดังโอ๋ภัคจีรา หลายคนก็สงสัยว่าเป็นการเปิดตัวคบหาดูใจกันหรือไม่ เพราะว่าใต้โพสต์นั้นสาวโอ๋ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าฮั่นแน่ด้วย ซึ่งหนุ่มหล่อปริศนาที่มาเข้าข่ายหวานใจคนใหม่ของโอ๋ภัคจีรา รูปร่างหน้าตาหล่อเหลาดูดีมีดีกรี เป็นถึงทนายความ ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นจะน่ารักน่าลุ้นจริงหรือเปล่า คงต้องรอให้สาวโอ๋ออกมาตอบกันเอง สำหรับโอ๋ภัคจีราได้ลดสถานะกับเฟียสมัทุกร จากสามีภรรยามาเป็นเพื่อนและพ่อแม่ของลูกสาว อย่างน้องแสนดีได้สักพักใหญ่แล้ว การที่ต่อมาสาวโอ๋จะถูกหมอดูชื่อดังอาจารย์อุ๋ย ทักว่ากำลัง in love หนุ่มตี๋ขาวหล่อรุ่นน้อง มีเกณฑ์แต่งงานใหม่ ซึ่งเจ้าตัวก็เสียอาการกลางรายการ